สวัสดีค่ะ ไปต่อกันค่ะ ที่ราศีมังกรค่ะ แม่ธาตุดิน เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ Next Station ค่ะ ขึ้นรถไฟเดือนเมษายนนี้จะได้พบเนื้อคู่ไหมคะ จะได้ขึ้นรถไฟสายขบวนเดียวกัน จะมาทันเวลาไหม ขึ้นแล้ว ต้องไปลงสถานีถัดไปหรือว่าไปยาวๆนะคะ รถไฟจะมาตรงเวลาหรือไม่นะคะ มาอ่านภาพรวมค่ะ กับ Next Station ค่ะมาแล้วค่ะ เมษายนค่ะ Next Station ค่ะ จะได้พบเนื้อคู่ไหม รถไฟขบวนนี้นะคะ การงานค่ะ เริ่มเลยที่การงานนะ เป็นผู้ใฝ่รู้ ชอบเรียนรู้ ศึกษาไม่มีสิ้นสุดนะคะ หลัก หลักสูตรระยะสั้นๆนี้ชอบไปลงคอร์สเรียนนะคะ เพื่อมาต่อยอดทำการงาน เป็นคนที่เป็นมิตรนะคะ เป็นบริวาร การงานนี้ก็ได้รับความเมตตาเอ็นดูนะคะ น่ารักค่ะ กรรมะ กรรมอาชีพค่ะ น่ารัก การลงทุน ก็ได้การเงินเข้ามาค่ะ ได้ลาภผล ด้วยความมั่นคงกับการชอบศึกษาใฝ่รู้นะคะเรียนรู้นะ เรียนรู้ไม่สิ้นสุดนะคะ ก็ได้รับ ตำแหน่งหน้าที่รับผิดชอบมากขึ้นนะใฝ่รู้ตั้งแต่เล็ก แต่น้อยเป็นลูกจ้างบริวารจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นคนเก่งนะคะ ที่ผ่านไปที่เกิดขึ้นแล้วนะก็ได้ทำทั้งการงาน งานประจำนะคะเป็นลูกจ้างแล้วก็การงาน ที่ชอบ ทำการงานแคล่วคล่องว่องไวนะคะเป็นคน ไม่อยู่นิ่งเฉยนะก็ผ่าน วันเวลาผ่านพ้นไปเป็นผู้มีประสบการณ์นะก็เรื่อยๆแล้วนะคะได้พักร้อนทำการงานไปด้วยพักผ่อนไปด้วย สิ่งที่ ปรารถนา คิดเอาไว้ในใจนี่ก็ รุ่งเรืองค่ะมีความสุขนะได้ทำงานที่รักเป็นลูกจ้างบริวารก็ได้ทำสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก การ ได้รับความอุปถัมภ์ส่งเสริม ความมั่นคงนะการเงิน ลาภผลการงาน เป็นที่ ตนเองนะคะน่ารัก ได้รับความอุปถัมภ์จากเจ้านาย ก็ได้ สิ่งที่ได้มาก็มีความสุขนะความมั่นคง ก็ได้ทำ ธุรกิจของตนเอง นะก็มีโอกาส ข้างหน้า ก็ได้ทำงานโรงงานใหญ่โตของตนเองทำงานหนักเหนื่อยหามรุ่งหามค่ำเลยนะคะอนาคต การเงินนะจากการที่เป็นบุคคลที่น่ารักกับเพื่อนๆนะคะ ก็มีเข้ามา ได้ทำงานรุ่งเรือง งานความสวยความงาม เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีคนมารักมาชอบเยอะนะ ตนเองนี่ก็ ไปพบ ความรักก็ได้พบแล้ว นะเป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ คนอีกถิ่นที่หนึ่งนี่ก็ ผูกพันกันนะ ลาภผลนี่ก็ได้มา จากวิชาความรู้นะสั่งสมมานาน การเงินนะคะมีความมั่นคงมากนะร่ำรวยแล้วค่ะจากวิชาความรู้ เป็นคนโสด ก็มีสติปัญญาความสามารถมีการเงินจับจ่ายใช้สอยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะก็ต่อยอดต่อไป มีบ้านมีรถ หลักทรัพย์พร้อมด้วยสติปัญญาความสามารถการศึกษาดีก็ต่อยอดออกไป ด้วยสติปัญญา แข็งคล่องว่องไวเฉลียวฉลาดนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ลงมือทำ นี่ก็ไปพบรักทางไกลจากการที่ชอบศึกษาเรียนรู้เดินทางไป เรียนหลักสูตรคอร์สสั้นๆไปสัมมนาก็ได้พบรักไม่คาดฝัน รักนี้ ก็ไปพบกับ คนรักที่ผูกพันกันเป็นเพศตรงข้าม คราวนี้ ก็ผ่านความรักมาแล้ว นะไปพบกับดวงพ่อไม้แม่ไม้นะ สรุปแล้วไปเจอ คนที่ ผ่านความรักมา และชาวมังกรเองก็ได้พบว่า คนเรามาพบแล้ว ก็มาจาก นะ มาพบกันใหม่อีกครั้งนะคะนะ หนึ่งปีครึ่งนี่แหละค่ะ สามสิบ มีนาคมนะก็รถไฟสายนี้นะคะยาวไปเลยค่ะหนึ่งปีครึ่ง ก็จะได้ พบเพื่อนนะคะ เพื่อนที่ผูกพันกัน ได้พบกัน โดยไม่คาดฝันนะคะเพื่อนนี้ ก็ได้พบจากการเดินทางค่ะไม่ว่าจะทางไกล ทางออนไลน์รักออนไลน์ เจอแล้วค่ะไปดูอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ เขาเป็นใครนะคะได้ขึ้นรถไฟสายนี้ ได้พบรักไม่คาดฝันแล้วค่ะ ไม่ประมาทนะคะ ก็คนเรามาพบ ก็เพื่อจากอยู่แล้ว มา พบแล้ว ก็จะได้ สร้างความมั่นคง ร่วมกันนะ ไม่มีอุปสรรคกัน ทางด้าน การงานและการเงินลาภผลแล้วนะคะ การมาพบเจอเจอกัน เป็นผู้มีประสบการณ์ค่ะ เออ นะ ถึงว่า มีแต่เด็กๆนะ เจอ คนที่ ดวงพ่อม่ายแม่ม่ายเนื้อหอมนะ เจอคนหล่อคนสวยนะคะ คนสูงยาวเข่าดีค่ะ เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะคะ อ่าเขาก็บุคลิก ยิงในเกียรติและศักดิ์ศรีนะคะ อ่าเป็นคนแข็งๆหน่อยนะ อ่าก็ มาพบกับบริวารคนอ่อนวัยกว่านะเขานี้ก็ ที่ผ่านไปอ่า ได้พบกับ อดีต นะ ที่ไม่สมหวังในเรื่องความรักนะคะ ฝันที่จะ ไล่ล่าทำให้เป็นจริงนั้นไม่สำเร็จผิดหวัง ก็จะเริ่มต้นใหม่ นะฝันจะเป็นจริงจะทำให้เป็น จริงด้วยความขยันค่ะขยันหารักนะคะไปพบรักก็เมื่อมีการเงินมั่นคงเป็นเศรษฐีแล้วนะ การเงิน ของคนไกลนี้นะคะ การเงิน ดีมากเลยนะคะ มีความมั่นคงแล้วค่ะร่ำรวย อ่า คนรวยมาเจอกันค่ะคนฐานะดีการศึกษาความรู้ความสามารถดี โสดไม่มีคู่ก็สุขใจเพราะว่ามีการเงินจับจ่ายล้นเหลือเหมือนกันเลยค่ะ เขานี่ก็ เป็นคนไกลพบรักทางไกลจะมุ่งบุกตะลุยไปข้างหน้า นะ เคยพบกันแล้วนะไปศึกษาต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลนะก็มีวิชาติดตัวมาทำการค้า สิ่งที่ปรารถนา ก็จะมีครอบครัวนะหลังจากที่ มีการเงินพร้อมนะร่ำรวยแล้วค่ะ ความคิดภายในใจนะก็ใช้เวรกรรมเก่าจบสิ้นไปแล้วก็ได้จะได้พบกับ คนรักนะ พบกันแล้วถูกตาต้องใจเหมือนเคยร่วมใช้ชีวิตกันมาก่อนนะ ภายใต้ฟ้าลิขิตนะพรหมลิขิตจัดสรรให้ มาพบกับคนทางไกลค่ะโดยไม่คาดฝัน การกลับมาพบกันใหม่สิ้นสุดการรอคอย ก็จะทำให้เป็นจริงจะมีครอบครัวเล็กๆอีกครั้งนะคะ อันนี้ก็ลาภ ลาภจากความมั่นคงทางธุรกิจนี้มั่นคงแล้ว คราวนี้นะเพศตรงข้าม ปัตตนิ ก็มุ่งมั่นตั้งใจนะเป็นคน อ่อนโยนนะ เอาใจใส่คนรัก ดีค่ะอนาคตนี้ก็จะ มีคนรักที่อบอบอุ่นและอ่อนโยนค่ะ นะ นะเป็นเรื่องราวของ พรหมลิขิตแล้วค่ะได้พบแล้วนะหนึ่งปีครึ่งค่ะนะ ลาภผล เป็นคู่จากอดีตชาตินะคะสิ้นสุดการรอคอยเขาจะทำความดีนี่เขาเป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ สิ่งที่ความคิดในใจของเขาได้พบคนที่ดีค่ะ ยิ่งถือศีลปฏิบัติธรรมยิ่งเร่งความสมหวังให้ใกล้เข้ามานะคะ ได้พบคู่แล้วค่ะ ถูกตาต้องใจกัน เหมือนได้ ครองครองคู่กันมาก่อนนะลาภค่ะ ลาภการเงินนี่มั่นคงแล้ว ก็จะได้พบกับ ความสมหวัง กับการจะได้แต่งงานกับคนที่เขาได้เลือกนะ จันโฉมตรูพุทธนงเยาว์ได้พบแล้วค่ะ นะพบกัน จากการเดินทางค่ะ Next Station ได้พบรักกันโดยไม่คาดฝันนะ ได้พบคู่ ที่จากกันไปนะกลับมาพบกันใหม่ นะอันนี้ก็ได้พบคู่ นะ โดยไม่คาดฝันนะคะ ทางนี้ก็ได้ พบลาภ ความรัก โดยไม่คาดฝันเช่นกันกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สิ้นสุดการรอคอยจะได้ มีคู่แล้วนะคะ Freedom อิสระเสรีเหมือนนกน้อยโบยบินออกจากกรงขังนะคะ บิวตี้สวยหล่อมาเจอกันค่ะ เหมือนดอกบัวโผล่จากโคลนตมขึ้นสู่เนื้อน้ำ เหมือนเพชรประกายส่องออกมาจากก้อนหินนะ เป็นคู่บุญกันนะคะนะ คนใจดีมีเมตตาค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นำพามาให้เจอเจอกัน Discovery อ่ะค้นพบเส้นทางแล้วนะคะ ไม่หลงทางค่ะ ยินดีกับเดือนเมษายนค่ะ Next Station ของ ราศีมังกร แม่ธาตุดินขึ้นรถไฟสายนี้ก็ได้พบ รักโดยไม่คาดฝันนะคะ เคยร่วม เคียงข้าง เคียงคู่ครองคู่กันมาก่อนนะคะ ยินดีด้วยค่ะ